สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะแม่หม่องจะ มาแยกเนาะ แยก เสื้อสายคล้องนี้ให้ดูใหม่นะในไลฟ์มัน มันไม่โอเคหมายถึงว่าพอมาทำจริงแล้ว เนาะแม่หม่องตัดสินใจทำเป็นเกรนผ้าเฉลียงนะคะแล้วมันต้องมีปิดเพิ่มอีกนะคะแม่หม่องก็เลย จะมา ทำให้ดูใหม่นะคะเพื่อนที่ชอบอ่ะ เผื่ออยากตัดชุดราตรีไปงานเนาะโควิดมันหายแล้ว เนาะเผื่อใครอยากทำอันนี้ก็จะได้ทำตามนี้เลยแล้วก็จะใส่ได้เลยนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าทำตามคลิปแม่หม่องนั้นพอไปตัดจริงๆแล้วแก้แก้ไขปัญหาไม่ได้นะ มาอันนี้แม่หม่องจะแก้ปัญหาให้ ไปเลยทีเดียวนะคะ แม่หม่องบอกแล้วไงว่าต้อง ติดตามไว้นะถ้าเกิดมีแก้ไขเพิ่มเติมอะไรทำให้ดูนะคะ อ่ะอันนี้อันนี้มาเริ่มจากตอนเริ่มปิดกริดเลยนะคะ อ่าโครงแพทเทิร์นเรามาแบบนี้ใช่ไหมโครงแพทเทิร์นตอนแรกนะคะ แล้วเราก็กำหนดให้เรากำหนดนะคะ กำหนด ช่วงที่เราจะคล้องนะคะอันนี้คือผ้าคล้องคอ นะคะ แล้วเราจะเอาส่วนนี้มาคล้องกับตรงนี้อยู่จุดบริเวณนี้นะเราก็กำหนดเส้นมาเลยว่าความยาวจากตรงเนี้ยมาถึงตรงคล้องเนี้ยเท่าไหร่นะคะ ให้เรากำหนดจุดไว้เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้เพิ่ม ปิดรักแร้เพิ่ม นะคะหนึ่งเซน นะคะหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะอันนี้ประมาณครึ่งนิ้วประมาณหนึ่งเซนครึ่งก็แล้วกันปิด ปิดเลยไม่ต้องเกรงใจ หนึ่งเซนครึ่งปิดไปเลยค่ะ อืม เสร็จแล้ว แม่หม่อง ลืมบอกเพื่อนๆว่าให้ปิดตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยสำคัญมาก นี่ มันต้องปิดตรงนี้ด้วยค่ะคุณ ปิดไปเลยสองเซน ว่า ปิดไปเลยนะคะ ไม่งั้นตรงนี้มันจะยาวมันจะเหลือนะ เพราะว่าเสื้อมันตกร่องนมพอดีนะคะ โอเค ปิดไปเลยค่ะ ปิดเสร็จแล้วเราก็แต่งเส้นเลย แต่งเส้นเลย แม่หม่องจะแต่งเข้านะ แม่หม่องจะไม่เอาที่จุดเดิมอันนี้จะแต่งเข้าไปอีก ไม่ไม่ให้อันนี้มันกว้างมาก ให้มันอยู่ที่เซนหนึ่งนี่ แล้วก็จะกินคอเข้าไปอีกตอนแรกที่กรอบคอกรอบคอมัน ปกติหกเซนใช่ไหม หกเซนชิ้นหลังชิ้นหน้าแม่หม่องทำแค่ห้าเซนถ้าแม่หม่อง ปิดเข้าไปอีกมันก็เหมือนกันกับปิดตรงนี้เพิ่มปิดคอเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้อีกนะ อ่าทีนี้แม่หม่องจับอันนี้มันก็มีค่าเท่ากับแม่หม่องปิดคออีกเซนหนึ่งนี่ กดเข้าไปอีกนะคะ เอาอันนี้ แบบนี้เลย กดเข้าไปเลย นี่นะ กดคอเข้าไป เราเอาเส้นนี้แล้วนะตัดออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดอันนี้ เราจะวางผ้าเฉลียงนะคะ ตกลงเป็นเกรนเฉลียงนะ เพราะว่าถ้าเราจะวางเกรนตรงเราจำเป็นต้องต่อตรงนี้มันไม่โอเคมันไม่ work เอาเอาเกรนเฉลียงสวยกว่าเหมือนในหน้าปกเลยนะ ปิดไปค่ะ ปิดไปเสร็จแล้วเราก็แยกนะคะ แยก แยกอันนี้ อันเนี้ยเส้นเนี้ยมันจะ ถูกปิดเหมือนกัน ปิดหมดเลย ปิดตายหมดเลยนะ ปึ้ง แล้วเราก็แต่งเส้นอันนี้นี่คือชิ้นหลังชิ้นหลังเราก็เอามาวางเนาะ เอาชิ้นหลังมาวาง ให้ได้แนวเดียวกัน ให้ได้แนวเดียวกันแล้วเราก็แต่ง เส้น เราก็แต่งเส้นให้สวยงามนะคะอุ้ยอุ้ยแม่จ๊ะอุ้ย โกรธใครโกรธใคร แล้วก็แต่งนะ ได้เส้นใหม่แล้ว เส้นที่ไม่เอาก็ลบทิ้งไปนะเดี๋ยวไม่งง อ่ะเราได้เส้นใหม่แล้วนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะแยกเนาะ เราก็แยกมันออกแยกมาที่คอทีเนี้ย แยกมาที่ส่วนคอนี้นะคะ แยกสองอันก็พอเดี๋ยวมันก็จะกางออก ปึ๊บ ปึ๊บ แยกออกแบบนี้เลยแล้วเราก็เสริมกระดาษเนาะ อันนี้จะได้เห็นชัด เราก็เสริมกระดาษไป ได้แล้ว ทีเนี้ย ทีนี้ อันเนี้ยเราว่าพอเรา ม้วนเข้าไปอ่ะมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ เราตีเพิ่มออกไปอีกนะ วัดความยาวนะคะอันเนี้ยเก้านิ้วนะคะ เราก็ตีไปอีก ตีไปอีกเป็นเก้านิ้วเนาะเราจะเอาเพิ่มอีก เราจะเอาเพิ่มอีกนะคะ มันน้อยไป ตรงเนี้ยปมเนี้ย ปมที่ผูกเนี่ย เราต้องการอยู่ที่ ประมาณสาม อ่าปั้นปั้นปมมันประมาณสามเซนเนาะแล้วก็คูณไป สาม สามหกเก้า สิบสอง สิบห้า ก็หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนนะคะ เท่ากับ เท่ากับ เราต้องต้องการปมที่สาม เซนแล้วก็คูณห้าไปนะ แล้วก็คูณห้าไป นี่ก็ประมาณนี้ เนี่ยคราวนี้คราวนี้ปมใหญ่ พอโอเคนะคะวัดขึ้นไปเก้า ให้ค่าเท่าเดิมกับจุดนี้เนาะแล้วเราก็ตีเอียงมานี่ตีเส้นเอียงมาเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็จะได้อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็เส้นนี้ ปึ๊บ นี่นะ ทีเนี้ย ทีเนี้ยด้านข้างเนี่ยเห็นไหมเกล็ดเราก็จะ จริงๆเราจะต้องช้อนเกล็ดหน่อยหนึ่งใช่ไหมมันช้อนตรงนี้ไม่ได้เพราะเราปิดใช่ไหมเราก็ช้อนด้านข้าง ช้อนมาเข้ามาเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ เนี่ยช้อนเข้ามาเลย ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซน เท่าที่เราจะช้อนได้ ช้อนเลย มานี้เลย อืม แล้วก็ อันนี้ เราก็ตี ตรงนะคะ แล้วก็ตีตรง แบบนี้ นี้เนาะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราต่อที่เส้นเอวพอดีนะคะ โอเคเนาะ ก็ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วทีนี้การวางผ้านะเราจะวางผ้าตรงนี้เป็นเกณฑ์เฉลียงสี่สิบห้าองศานะ เดี๋ยวก๊อปออกมาให้ดู เวลาวาง เวลาวางผ้าเนาะไม่ก๊อปอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองจับวางให้ดูนะคะ อันนี้เกรนผ้าเฉลียงสี่สิบห้าองศานะ สี่สิบห้า สี่สิบห้าองศาเขาเขียนไงอะนะ เกรนเฉลียง เกรนเฉลียง ไปไป ทีนี้ตรงนี้เป็นเกรนเฉลียงเราก็จะหาเส้นเกรนผ้าตรงเนาะ มันพัดข่อย เกณฑ์ผ้าเฉลียงอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้เกณฑ์ผ้าตรงมันจะอยู่ตรงไหนล่ะ อ่านี่เกณฑ์เฉลียงอยู่ตรงนี้ เกณฑ์ผ้าตรงก็จะอยู่ตรงนี้สิ เกณฑ์ผ้าตรงเนาะ เกณฑ์ผ้าตรงก็จะอยู่ตรงนี้ ตั้งฉากกับอันนี้ เกณฑ์ผ้าตรง เกรนผ้าตรง อันนี้เกรนเฉลียง จบข่าว คราวนี้ถ้าเราวางผ้านะคะ ปึ๊บ สมมุติเราจะวางผ้า เรามีผ้าอยู่ชิ้นหนึ่ง เนาะ เวลาเราจะวางผ้า อันนี้เป็นเกณฑ์ผ้าตรงนี่เป็นเกณฑ์ผ้าขวางเราก็วางพับ เป็นสามเหลี่ยมนะ องศาสี่สิบห้าองศานะ แล้วเราก็วาง เนี่ยแบบนี้เลย เราก็วางแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ โอเค จบ บ๊ายบาย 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 โชคดีทุกคนนะคะ อ๋อ ตรงนี้เราก็ผ่าเนาะ ตรงร่องนมพอดี ผ่า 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 เราชอบลึกเราก็ตรงร่องนม เราชอบตื้นเราก็ขยับขึ้นมาหน่อย แล้วแต่เราเลย ไปจริงๆ บ๊ายบาย